สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พบกับรายการ SCF ครับ วันนี้เราอยู่เกม Burger Zombie นะครับ เป็นเกมที่จะให้เราเป็นชาว Delivery นะครับ ในการส่งมอบอาหารนะครับ โดยที่เราอยู่ในยุคของซอมบี้นะครับ ก็เข้าเกมมาก็เหมือนจะมีเป้าเล็ง ยิงให้เรานะครับ แล้วก็เดินน่าจะเข้า play ไปตรงนี้นะครับ เอาละเราจะไปส่งอาหารกันนะครับ ในยุคของซอมบี้ ว้าวตอนนี้เราเข้ามาในเมืองแล้วนะมี ลูกศรเหรอ อันนี้น่าจะเป็นที่ที่ทำให้เรา หยิบอาหาร เฮ้ย ซอมบี้ อยู่ๆก็โผล่มาแบบนี้เลยนะ โอเค กด spacebar เพื่อหยิบ แล้วระหว่างหยิบเรายิงไม่ได้ครับอ๋อ เราสามารถกด shift เพื่อ dash ได้ ขึ้นรถได้หรือเปล่า space เฮ้ย ขึ้นรถได้ เราขับรถได้นะครับ ระหว่างขับ เราขนส่งของอยู่นะ เราเลยยิงไม่ได้ เดี๋ยว โอ้โหโอ้ย มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้าไปทาง เอ๊ะ อ๋อ สีม่วงเนี่ยน่าจะเป็นตรงที่เราต้องส่งอาหารนะครับ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะ ตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันขับ <laughs> มันขับยากจริง แต่ว่าลูกศรที่ชี้เนี่ยน่าจะ เฮ้ย ซอมบี้เกาะนะฮะ เดี๋ยวเรา โอเค ยิงซอมบี้แล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไป ส่งอาหารอันนี้อะไรอ่ะ จริงๆน่าจะเป็นไอจุดสีม่วงเมื่อกี้แหละผมว่านะ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ลองไปวางอาหารก่อนนะครับอ่ะก็ได้นี่นะ โอเคครับ อยู่ในช่วงการ drop off นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ซอมบี้กัดรถเหรอ เฮ้ย ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้มันมากัดกล่องอาหารของเรานะฮะ โอเคครับ เราฆ่าซอมบี้เรียบร้อย เฮ้ย เอาอีกแล้ว ได้ตังค์เข้ามา7นะฮะ Delivery complete เหมือนจะมีภารกิจต่อไปนะครับ แต่ว่า โหปืนเรานี่ก็ อ๋อเราซูมได้ด้วยนะครับ สามารถคลิกขวาเพื่อระเบิด แต่ว่ามี3อันไม่เอาดีกว่านะครับ อุ้ยตังโอเคครับ เราสามารถเก็บตังจากซอมบี้ได้นะ ผมสงสัยเหลือเกินว่า เอ้ย มันอะไรสีทอง อุ้ย เราเปลี่ยนปืนลูกซองแล้วนะครับ ผมสงสัยว่าไอ้ตู้กดเงินเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สงสัยจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ใช้อาจจะใช้10เหรียญเพื่อโอ้โห ใช้10เหรียญเพื่อซื้อระเบิดนะฮะ แล้วก็สีฟ้านี่ไม่รู้คืออะไรนะครับ เฮ้ยโอ้ปืนของเรานะ ดูที่ซ้ายล่างนะครับ shotgun เรามีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ใช่เวลาจำกัดหรือเปล่า สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปจุดส่งอาหารที่ต่อไปกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาเป็น ปืนกลนะฮะ เหมือนเดิม โอเคไหนดูซิก่อนนี้ลองดูไหม หรือมันซื้อเลือดว่ะแต่ว่าเรา ยังเลือดไม่ลดนะฮะก็เลยคิดว่าไม่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองรับอาหารนะ burger zombie pick up โอเค pick up ก็คือเราจะต้องอยู่บนโซนนะฮะบนโซนสีเหลืองถึงจะ เฮ้ยถึงจะสามารถ หยิบได้โอเคเราหยิบของมาแล้วนะครับเราจะไปส่งดู map ได้ไหมไม่ได้เหรอ ทางไหนวะทางนี้แล้วกัน สีม่วงอ๋อระเบิดมือคือ3เหรียญแต่ว่าไอ้10เหรียญน่าจะเป็น ระเบิดขั้นสุดยอดนะครับ จริงๆเราวิ่งเร็วอยู่นะครับอาจจะยังไม่ต้องใช้รถก็ได้เพราะว่ารถขับยาก <laughs> ผมขับแล้วมันชนนะฮะโอ้โหยิงวิ่งกันเป็นฝูงเลยนะเราเป็น Delivery เฮ้ยรถขับรถดีกว่านะไปเลยโอ้โหเลี้ยวแบบ310องศา ว้าวขับรถนี่ก็สบายนะครับ อ้าว ชน มันมองทะลุนะฮะเลยมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ควบคุมยากยากโอ้ยไปทำรถระเบิดอีก โอเคน่าจะโอเค ทางนี้นะครับ โอ้ย <laughs> ไปชนรถ โอเคครับโหระหว่างทางนี้ก็คือเอ้าเราเลยนะครับไม่มีซอมบี้เลย ไม่มีซอมบี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ก่อนเรามาส่งของกัน เดี๋ยวคอยดูนะครับส่งของแล้ว ซอมบี้โผล่มา โอเคซอมบี้โผล่มา เดี๋ยวผมลองซื้อดีกว่านี่คืออะไร เห็นคืออะไรเลยอ๋อมีของเรา โอ้เราเหมือนจะได้ปืนใหม่นะครับ ประมาณว่าเป็นปืนที่ใช้ชั่วคราว Delivery สำเร็จได้ตังค์50โอ้โหรวยยับนะฮะเดี๋ยวเราสงสัยเราจะได้ลองซื้อของนะลองซื้อนี้ดิอะไรวะ อะไรวะสีฟ้า คืออะไร ไม่แน่ใจอันนี้ปืนอะไรอ่ะว้าวเท่จริงๆว้าววู้รัวมากแล้วนั่นซอมบี้ทำอะไรเอ่ย โห อันนี้ปืนอะไร ว้าว หัวกระจายแท้ สุดยอดเลยเดี๋ยวเราขับรถไป รับ อาหารโอ้ขับยากเลยกัน โอเคครับ ไป เราอยู่ตรงซ้ายนี่โอเคงั้นเราเดินไปดีกว่าผมอยากยิงซอมบี้ด้วยเร็วปืนได้หมดแล้ว ดูปืนดิอ้าวหมดแล้วโถ่เอ้ยเป็นปืนธรรมดาซะแล้วนะครับ โอเคตรงนั้นเหมือนจะมีเลือดแต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเรานะอุ้ยซอมบี้ ยิงมันไปเลย นี่ครับที่หยิบของอยู่ตรงนี้ โอเคยิงเข้าไป พวกนี้มันไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ย แล้วผมก็ยิงได้ระหว่างถือนะ เมื่อกี้ ตอนแรกยังยิงไม่ได้เลย โอเค ลอง ว้าว อันนี้ shotgun ใช่ไหม ว้าว นี่ปืนกลนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถ แล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปที่ถนนใหญ่กันนะครับ เพราะว่าถนนเล็กมันขับยาก มันเลี้ยว <laughs> มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวเลย มันเลยแบบขับยากนะครับ โอเค หยุดแล้วก็หยุดเลย เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเลย โอเค ไปไปไป ถือว่าเมืองนี้นี่ค่อนข้างจะสงบสุขนะฮะ มันไม่ค่อยมีซอมบี้ขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะ โอเค ไปตามตรอกเล็กๆนี่ แล้วก็ โอ้ย มองไม่เห็น ไปดีกว่าครับ ชึบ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  เห็นรถมันท่าไม่ดีเดี๋ยวมันจะระเบิดขึ้นมาแล้วเราจะซวยนะฮะ โอเค ไม่ค่อยมีซอมบี้เลย ไม่ค่อยมีซอมบี้เลย อาวุธเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ซอมบี้มาแล้ว ตัวเดียวนะ สบายสบาย อ๋อ มันมี เหมือนจะมีเวลาอยู่ด้านบนนะ เป็น เวลาในการส่งของว่าเราอาจจะต้องส่งให้ทันนะ เสียงอะไรปืดๆ เดี๋ยวเราจะส่งอันนี้ให้ทัน ปึ๊บ โอเค วาง drop off เรียบร้อย ว้า โอเค เดี๋ยวเรา เคลียร์พื้นที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นตอกซอกซอย แต่ว่าซอมบี้มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ไม่ใช่เป็นปัญหาของเรา อุ้ยลองปืน สุดยอด สะใจสุดๆ Delivery สำเร็จได้9เอื้อ โอ้อยู่ๆก็เยอะ อยู่ๆก็เยอะ เย็นๆฮะ อันนี้อะไร อยู่ๆมันก็เยอะขึ้นมา ดูเสียงมันเลย เดี๋ยวเราจะ เอ้า เดี๋ยวเราไป drop off จุดต่อไปนะครับ นั้นเราก็จะขับรถไป โอเคครับ ขับรถไปทางนี้เลย เอาเฮ้ย ติด โอเค ไป มันก็ใกล้ๆนะ เดินไปก็ได้นะครับ เสียงอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เราจะไปรับ burger พิซซ่านะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค ระหว่างรอนี่ซอมบี้จะมา ว่าแล้ว โอ้โห เหมือนถ้าเราออกจากโซนแล้ว เวลามันจะรีนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อปืนดีกว่านะครับ เพราะตังค์เราก็เริ่มเยอะแล้ว โอเค เราเอาปืนโหดๆมาซัดมันเลย ก็จะได้ไม่มีใครมาแหยม ไม่มีใครอยากกินแหนม เฮ้ย ว้าว ดูปืนสิ รัวมาก บอกเลยว่ารัวมาก โอ้โดนกัด อ่ะ ชิวนะ ไป เดี๋ยวเรา โอ้ย เริ่มเยอะ อยู่ๆมันก็เยอะขึ้นมาแต่ว่าไม่เกรงไม่เกรงไปละไปละ โอเคครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปต่อนะครับ เราจะต้องส่ง เจ้าภารกิจนี้ให้สำเร็จ เฮ้ยเฮ้ยอยู่มันก็เร็ว เราจะผ่านตอกซอกซอยนี้โอ้ยมองแทบไม่เห็นเลย โอเคอันนี้มันเป็นตึกไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางหรือเปล่าใช่มันคือทาง เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับตรงนี้เป็นสวนโอ้ยโอ้ย โอ้ย เริ่มเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์มันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปล่อยพัสดุอื่นก่อน ปล่อยพัสดุโอเค แล้วก็ถึงเวลาเคลียร์ เรียบร้อย เรียบร้อยเคลียร์มาเลยมาเลยไม่ต้องมายุ่งกับพัสดุของฉัน โอ้ปืนอะไรวะเนี่ยกากจังโอ้ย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 อยู่ๆก็ได้ปืนอะไรก็ไม่รู้ที่มันกากกว่าเดิมมัน ยิงช้านะครับเราก็เลย ตายเลยนะครับตอนแรกยังปืนรัวๆอยู่เลยโหจังหวะจะตายแล้วก็ตายเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Burger Zombie นะครับก็เป็นประมาณนี้สามารถไปจับจองกันใน Steam นะฮะเป็นเกมฟรีนะครับเอ้ยเดี๋ยว เพิ่งเห็นมีซอม มันมีซอมบี้อยู่ในครัวด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ